รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตื่นกันหรือยังครับคุณผู้ชมครับแหมวันเสาร์แบบนี้อากาศเย็นสบายสบายน่าหลับพักผ่อนจริงๆนะครับหลายคนคงจะนอนยาวกันใช่ไหมล่ะครับแต่ห้ามลืมห้ามพลาดเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่เราจะต้องเปิดรายการ Coffee Venture กันก่อนเพราะนี่แหละครับจะทำให้วันหยุดของคุณสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นและถ้าคุณพร้อมแล้วเราจะไปตักตวงความสุขกันในวันหยุดกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee Venture รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชิมกาแฟทั่วประเทศ
Coffee Venture ค่ะ
แต่วันนี้เราสองคนพาคุณผู้ชมมาที่เขตพระนครอีกแล้วแต่เราจะไม่มาไหว้พระที่วัดวาอาราม
อืม ค่ะ
เราจะพาทุกคนมาที่พิพิธภัณฑ์
มิวเซียมสยามแห่งนี้นี่เอง
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่สนามเด็กเล่น ซึ่งนี่ก็คือเครื่องเล่น
อืม แล้วเราจะทำไงเหรอ
ให้เราปีนขึ้นไปและสไลด์ลงมา
เดี๋ยวก่อน คือไม่รู้เครื่องพังหรือคนตายก่อน มันเป็นถ่ายรูปหรือเปล่า
มั้ง
ไม่รู้ <laughs> ยอมรับเลยครับคุณผู้ชมว่าเราสองคนไม่เคยมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาที่ผ่านมาโดยตลอดเนี่ย ก็เห็นรูปมิวเซียมสยามเนี่ยตามไทม์ไลน์
อืม
Facebook ตาม Instagram ของเพื่อนๆ
อืม
แล้วก็เป็นรูปที่สวยๆ ทั้งนั้นเลย
เห็นแล้วมันอิจฉาอยากจะรู้บ้างว่าข้างในอ่ะมันมีอะไรดีๆบ้าง
ค่ะ
ซึ่งเราไปกันเลยดีกว่าไหม
แน่นอนวันนี้เราจะไม่ได้ไปกันแค่สองคน
เอาใครไปอีกอ่ะ
เราจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้นำเราเข้าไปด้วย
มีพี่เขามา
ใช่ค่ะ
ดีเลย จะได้รู้ทุกซอกทุกมุม
ไปกันค่ะ
ไปกันเลย
เราขอให้ข้อมูลสำหรับมิวเซียมสยามที่สองพิธีกรพากันต้องเที่ยวกันสักหน่อยนะครับง่ายๆเลยก็ตามชื่อนั่นแหละครับมิวเซียมสยามจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นี่คือพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้เขาบอกคอนเซ็ปต์ที่นี่คือรู้เขารู้เรารู้รากเหง้าความเป็นไทยเป็นมาเยี่ยงไรมีในนิทรรศการถาวรที่จัดแสดงในแต่ละชั้นละครับโอ้โหคอนเซปต์โดนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้จะเป็นนิทรรศการการหมุนเวียนก็มีให้คุณผู้ชมแบบจุใจอีกด้วยข้างในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตซื้อตั๋วเสร็จแล้วตามเข้ามาเลยนะครับไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาทั้งหมดกี่ท่านครับผม
อันนี้ สองท่านครับ
สองท่าน
อันนี้เราต้องมาซื้อบัตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมถ้าเป็นผู้ใหญ่จะหนึ่งร้อยบาทครับถ้าเป็นนักศึกษาจะห้าสิบบาท
ค่ะ อย่างนี้เราคงห้าสิบบาท
เดี๋ยวก่อน เราต้องหนึ่ง
ใช่
ฮะ
ร้อยสิ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอาเหรอ
เอาบัตรมาดูซิ <laughs> โอเคขอหนึ่งร้อย
แล้วก็แต่ว่าตอนนี้จะมีโปรโมชั่นอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับที่มีเอ่อเที่ยวชม
ค่ะ
ยี่สิบ พิพิธภัณฑ์สามารถชมได้ ยี่สิบ ที่นะครับในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เฮ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ยี่สิบพิพิธภัณฑ์หมายความว่ายังไงคะ
ใช่ครับ ยี่สิบ พิพิธภัณฑ์นี่จะอยู่ในรอบเกาะรัตนโกสินทร์ของเราเลย
อ๋อคือหมายถึงมี
โอ้โหไม่ใช่เฉพาะแค่มิวเซียมสยาม
ใช่
ก็
แต่เป็นพิพิธภัณฑ์อื่นด้วย
ครับจะรวมที่อื่นด้วย
ก็คือที่นี่นับเป็นหนึ่งที่ถูกไหมครับแต่ที่นี่ได้ถึงยี่สิบ
ใช่ครับ ครับผม
โอ้โหแต่ว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
เราสองคนวันนี้มีเวลาแค่เที่ยวที่นี่ที่เดียวนั่นซื้อแบบผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทแต่ว่าแนะนำคุณผู้ชมนะครับถ้าใครอยากจะมาเที่ยวรอบกรุงรัตนโกสินทร์แบบยี่สิบที่แนะนำให้ซื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ นี่ไงบอส นี่ไงพี่กระตั้ว
ฮะ โอ้ยพี่สวัสดี
อาย
พี่กระตั้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าไง
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ อิมกับบอสก็มาอยู่กับพี่กระตั้วนะคะ
ค่ะ
หรือว่าคุณเพ็ญประภาเกื้อชาติ นักจัดการความรู้ของมิวเซียมสยามนั่นเองที่วันนี้พี่กระตั้วจะพาเราไปดูห้องต่างๆใช่ไหมคะ
โอ้โหพี่ครับ เออ
ใช่ค่ะ
ที่เราอยู่ที่นี่นี่คืออะไรอะครับ
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่านิทรรศการที่น้องทั้งสองกำลังชื่นชมอยู่เนี่ยนะคะมีชื่อว่าเรียงความประเทศไทย
ครับ ตรงนี้อะครับ
ใช่ คือเราจะแบ่งออกทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ด
ค่ะ
ห้อง
อ่าครับ
ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะอยู่ในอาคารที่มีเอกลักษณ์เก่าโบราณเนี่ยสามชั้น
ค่ะ
อืม
เราจะแบ่งการนำเสนอนะคะ ออกเป็นยุคสุวรรณภูมิ อยุธยา แล้วก็ไล่มาสู่รัตนโกสินทร์
อ๋อ
ค่ะ
หลักๆเนี่ยเราต้องการที่จะชวนน้องๆสองคนเนี่ยมาตามหารากเหง้าของความเป็นไทย ว่าอะไรคือไทยแท้
อืม
แล้วก็จริงๆตัวตนของเราเนี่ยเป็นไทยแท้ๆหรือเปล่าเราเป็นใคร
ค่ะ
อุ้ย
โอ้
อ่าหวานมากหวานน้อยเผ็ดมากเผ็ดน้อย
อ่ามีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะส้มตำมันอ่ะเดี๋ยวอย่าไปเล่นของเขาสิส้มตำมันไม่ใช่ของไทยหรอ
ไม่ใช่แล้วส้มตำความได้ไม่ล่วงด้วย
เดี๋ยวก่อนแล้วชิงช้าสวรรค์อ่ะ
ค่ะ ชิงช้าสวรรค์ก็ไม่ใช่ของไทยคืออะไรอ่ะแล้วไก่อ่ะ
ก็ไม่ใช่ของไทย เดี๋ยว
ไก่
มันต้องเป็นของอเมริกาแน่ๆเลย
เหรอ
เดี๋ยวก่อนแล้วนี่นี่นี่สังเกตสังเกต
นี่ลูกปิงปอง
ไหนอะไรลูกปิงปองเขาให้มันดูว่ามันไทยหรือไม่ไทยไม่ได้คิดเลยใช่ไหมเนี่ยลองดู
โอ้ อะฮะ
เยาวราชนี่ไม่ใช่ของไทยเหรอ
ไม่ใช่เยาวราชจีนให้ภาษาจีน
อ๋อเหรอ ตอนนี้เริ่มตั้งคำถามแล้วอย่างที่พี่กระตั้วบอก
โอ้แล้วเราคืออะไรเราเป็นใครเรามาจากไหนอ่ะ
หรือจริงๆเราเป็นคนอินเดีย
หรอ
โอ๊ยไปหาพี่กระตั้วเถอะพี่กระตั้ว
ถือได้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนทัศนคติและมุมมองเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ให้คำว่าพิพิธภัณฑ์ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อหน่ายอีกต่อไปครับแหมดูพิธีกรของผมสิตอนแรกเนี่ยมีออดไม่อยากจะมางองแงเป็นเด็กป สาม ไม่ได้เป็นยังไงล่ะพอมาแล้วเพลินพริมกันเลยทีเดียวละครับอ๋อแต่ก็อย่าลืมนะครับอย่าเพลินจนลืมพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปชิมกาแฟอร่อยตามที่สัญญากันด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อน ปิดเพลงก่อนดีกว่า
ได้ยินไม่ได้เลยทีเดียว
มีไหมอันนี้เราอยู่ห้องไหนกันครับ
อันนี้เราอยู่ห้องสีสันตะวันตกค่ะ
โอ
ก็จะจำลองบรรยากาศคาเฟ่ในยุค
้
หกสิบ
เว้ยอันนี้เหมือนมากเลย
ยุคซิกตี้
ว่าง่ายๆ
นะมันมีบาร์แล้วก็มีร้าน
มีบาร์ มีตู้เพลงแล้วก็มีอาหารยอดนิยมในสมัยนั้น
ค่ะ อุ๊ยอาหารนี้ทานได้เลยไหมคะ
ลองสิคะฟันหักค่ะ
เดี๋ยวนะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมไหนๆวันนี้มากับ Coffee Venture แล้วไม่ได้มามิวเซียมสยามอย่างเดียวแน่นอนวันนี้ค่ะจะพาไปชิมกาแฟที่ร้าน Muse Kitchen by Elefin Coffee ค่ะ
พี่การ์ตูนรู้จักร้านนี้หรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าปกติถ้าท่านผู้ชมนะคะ ที่มาชมมิวเซียมสยาม ร้านนี้ก็เป็นร้านที่พลาดไม่ได้เลย
เพราะมันอยู่ในรั้วเดียวกันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะอยู่ในรั้วเดียวกันกับเราเลย
เราจะเดินออกไปได้ยังไงอะครับ
ก็คือพอดูนิทรรศการที่อาคารนี้เสร็จนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตรงออกไปเลยเลี้ยวซ้ายเห็นชัดเจน
อืม
บรรยากาศดีสวยงามกาแฟอร่อย
ง่ายๆ อืม
รอไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
ถ้าอย่างนี้เราไปที่ร้านกาแฟกันเลยดีกว่า
ค่ะไปไปกันคุณผู้ชม
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
นี่ก็ขอบคุณ
ค่ะพี่โตโน่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
และหลังจากที่สองพิธีกรได้สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการชมพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วคราวนี้แหละครับก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอยคอเฮ้รอคอยเฮ้ถูกแล้วนั่นก็คือการได้เข้าไปชิมกาแฟอร่อยๆและร้านที่เราว่านั้นก็อยู่ไม่ไกลจากมิวเซียมสยามด้านข้างนี่เองละครับบอกเลยนะครับถ้าแวะมาเที่ยวมิวเซียมสยามต้องแวะมาทานที่นี่เลยนะครับขอบอก
หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในมิวเซียมสยามแล้ว
ค่ะเราก็เหนื่อยมาก
ถึง ใช่ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง
กลับบ้าน
อย่าเพิ่ง
ฮะ
เราจะกลับบ้านไม่ได้
ทำไม
เราต้องกินกาแฟก่อน
โอ้ยใช่เพราะเราเป็นรายการ Coffee Venture นั่นเองค่ะ
เดี๋ยว ใช่ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านไหนละอิม
ณขณะนี้นะเราก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟในรั้วเดียวกับมิวเซียมสยามนะคะชื่อว่าร้าน Muse Kitchen by Elefin Coffee
อ่าซึ่งถ้าใครมาเที่ยวในมิวเซียมสยามนะครับแล้วไม่ได้มาร้านกาแฟร้านนี้แสดงว่ามาไม่ถึงนะเพราะมันอยู่ในรั้วเดียวกันถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วบรรยากาศตอนนี้เนาะ
อืม
น่าสนใจมากแล้วบรรยากาศดีขนาดนี้รสชาติกาแฟจะเป็นยังไงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะร้านชื่อ Elephant แล้วมันเกี่ยวกับ
อืม
elephant หรือเปล่าช้าง
ไม่รู้ก็ต้องเข้าไปดูนะคะ
เออนั่นสิอ่ะไป
ไปค่ะคุณผู้ชม
ไป
ก่อนที่เราจะไปชิมกาแฟอร่อยกันครับ ผมขอให้ความรู้ของร้าน elefin Coffee กันก่อนและกันครับ ร้าน elefin Coffee นี้ก็เป็นร้านกาแฟไทยแต่อาจจะชื่อสไตล์ยุโรปสักนิดหนึ่ง ที่เริ่มต้นเนี่ยก็คือเริ่มจากแนวคิดของคุณสมบูรณ์ ฉายาวิจิตรศิลป์ที่ก็บอกว่ามีประสบการณ์และก็คลุกคลีกับผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟในประเทศสหรัฐอเมริกา นั่นจึงกลายมาเป็นที่มาที่ทำให้คุณสมบูรณ์เขาอยากจะเปิดร้านกาแฟที่มีคุณภาพขึ้นในประเทศไทยแล้วครับ
สวัสดีคร
ครับ สวัสดี
สวั
ับ
ครับสวัสดีครับ
สดีค่ะ
ขอคำแนะนำเป็นกาแฟสองเด็ดๆสองแก้วได้ไหมครับว่ามีอะไรเด็ดๆบ้างร้านนี้
ครับ ครับ มี Coffee and Tea ครับ กับ Mocha and Cocoa ครับ
คืออะไร
ตัว Coffee and Tea เนี่ยจะเป็นชาที่รองอาอยู่ด้านล่างครับ
นะ
เสิร์ฟพร้อมกับกาแฟปั่น
ค่ะ
อ่า
ด้านบน top ด้วยฟองนมอีกที
โอ
แล้วก็
้
และอีกแก้วหนึ่งอะครับ
อีกแก้วจะเป็นโกโก้ครับ ที่เป็นซอสโกโก้อยู่ด้านล่าง แล้วก็กาแฟ top อยู่ด้านบน แล้วก็ฟองนม top อีกที แล้วก็ decorate
ค่ะ อิมขอ Coffee and Tea อยากกินชากับกาแฟผสมกันค่ะคุณผู้ชม
วันนี้อยากเอาช็อกโกแลตเตะปากซะหน่อยนั้นขอ
ครับผม
โอเค
เป็นโกโก้ละกัน
ครับ ได้ครับ
ค่ะ
โอเค
ไหนๆก็ Coffee Ranger จะมาแล้ว เดี๋ยวเราขอทำให้ดูเลยนะ
อุ้ย
ครับ
สามารถเข้าไปดูได้เหรอคะ
ครับเชิญด้านในได้เลยครับ
คุณผู้ชมไปกันค่ะ
ครับผม
และคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับถ้ามาร้านนี้อย่าลืมสั่งสองเมนูนี้
ค่ะ
ครับ
เด็ดแน่นอน
สำหรับ สอง เมนู signature ที่พี่อ้อเขาแนะนำมานะครับ นั่นก็คือเมนู Coffee and Tea กับเมนู Mocha and Cocoa หน้าตาของเครื่องดื่มที่ว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ จับตาดูให้ดีนะครับ
ตัวนี้ครับ
ค่ะ
เราก็จะปาดให้มันเท่ากัน
ค่ะ
ทุกแก้วปริมาณก็จะเท่ากันครับ
ค่ะ แล้วเมล็ดกาแฟของที่นี่เป็นเมล็ดอะไรอะคะ
เมล็ดกาแฟเราใช้อาราบิก้าทั้งหมดครับ
อ๋ออาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
คั่วที่ระดับประมาณไหนอะคะ
ข้อที่แบบอ่า medium ครับ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อคั่วกลางเนาะอืมแต่นี้ก็มั่นใจได้ว่ารสชาติจะต้องเข้มข้น
ครับ ครับผม
เมนูที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่นี่คือเมนู Coffee and Tea นะครับ ที่ใช้เป็น Perfect Shot ทุกแก้ว และการไหลของกาแฟจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง วินาทีครับ ซึ่งถ้าอยากจะให้กาแฟมีรสชาติที่ขมขึ้น ก็อาจจะปล่อยให้การไหลอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด วินาที ก่อนที่จะนำกาแฟเข้าไปในส่วนของโถปั่น และพี่อ้อก็เตรียมชารองไว้ที่ก้นแก้วอยู่แล้วนะครับ เพื่อเวลาปั่นเสร็จเนี่ยจะได้เทผสมเข้าด้วยกัน เครื่องดื่มที่ได้เนี่ยก็จะแยกชั้นกันอย่างที่เห็นเลยครับคุณผู้ชม แค่ดูภายนอกเนี่ยก็สวยงามชวนลิ้มลองแล้วนะครับ
น่าทานมาก
เราจะวาดออกมาเป็นดอกไม้ครับ
ๆอ่ามีการตกแต่งให้สวยงาม
อ่ามีลายเนาะมีลายซะหน่อย่
ใช
ครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
เรียบร้อยนะครับ
อ่าแก้วแรก
ครับ
มาต่อกันที่เมนูที่สองดีกว่านะครับกับ Mocha and Cocoa โอ้โหสำหรับขั้นตอนการทำเนี่ยจะคล้ายๆกับแก้วแรกครับคุณผู้ชมครับ เพียงแค่เปลี่ยนจากชาเป็นโกโก้เท่านั้นเอง โอ้โหง่ายดายสบายหรือ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าโกโก้ที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นโกโก้เกรด เอ ที่จะใช้รสสัมผัสที่ขมเมื่อผสมกับนมและกาแฟ จึงได้มาซึ่งรสชาติที่แสนจะลงตัวครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่มันชวนรับประทานจริงๆเลยนะครับ โอ้ยหิวน้ำลายไหลแล้วเนี่ย ได้มาแล้วนะครับสำหรับเมนู signature ของที่ร้าน elefin Coffee ครับแม่นี่เพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นก็ชวนน้ำลายสอกันซะแล้ว เอาเป็นว่าช่วงหน้ากับ Coffee Venture จะมีเด็ดกว่านี้ เด็ดที่ว่าจะเป็นอะไรรอแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ หรือถ้ารอกันไม่ไหวเนี่ยก็รีบมาที่ร้านก็ได้เลยไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะครับ เชื่อผมนะฮะ